สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะ กับหัวข้ออัปเดตความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณตอนนี้นะคะ มาดูความรู้สึกของเขา ตอนนี้กันหน่อย ตอนนี้เขาคนนั้นคนที่คุณนึกถึงนะคะ เขาคิดหรือรู้สึกยังไงกับคุณ Strength ว้าว The Empress 6เหรียญ 9เหรียญ 8 8ไม้นะคะ มีแต่ไพ่ดีๆทั้งนั้นเลยนะ แสดงว่า ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณตอนนี้นะคะ เขาเนี่ย รู้สึกว่า ความรู้สึกที่ดีๆที่เขาเคยมีให้กับคุณน่ะ มันยังคงอยู่ ไม่ว่าตอนนี้คุณกับเขาอยู่ในสถานะไหน ไม่ว่าจะรักกันดีหรือว่ามีปัญหากันทะเลาะกันงอนกันหรือห่างหายกันไป แต่ความรู้สึกที่เขามีให้คุณตอนนี้นะคะ มันเป็นความรู้สึกดีๆ คิดถึงแต่เรื่องดีๆ นึกถึงแต่เรื่องดีๆของคุณทั้งนั้นเลย นึกถึงแต่สิ่งดีๆที่เคยเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาอะแล้วมันยังคงมีความรู้สึกที่ดีๆให้กับคุณ มันไม่มีความรู้สึกที่เป็นลบ เขาอาจจะ หายโกรธ หายงอน หรือว่า เคลียร์ energy หรือพลังงานลบๆเกี่ยวกับคุณออกไปหมดแล้วก็ได้อะหรือถ้าคุณกับเขาห่างกันอะผู้อ่านคิดว่า เขาน่าจะอยู่ในช่วงที่กำลังคิดถึงคุณมากๆ แล้วเมื่อคิดถึงมากๆก็จะคิดถึงแต่เรื่องดีๆ แบบอารมณ์แบบอยากกลับมาหา อยากกลับมาเจอ เพราะว่านึกถึงแล้วมีความสุข อยากอยู่ใกล้ๆอะไรแบบนี้นะคะเขาอยาก อยู่ใกล้ๆคุณ เขาอยากมาหาคุณ อยากอยู่แบบ ได้ใช้เวลากับคุณ อยากอยู่เคียงข้างคุณ กรณีของคนที่ ห่างกัน คนที่ไม่ได้คุยกันนานแล้ว ผู้อ่านมีความรู้สึกว่าเดี๋ยวคุณอาจจะได้รับข้อความนะคะ อาจจะได้รับข้อความหรือการติดต่อสื่อสารจากเขา หรือบางคนเขาอาจจะ มาหาคุณด้วยตัวของเขาเองเลยก็ได้อาจจะมาหาคุณหน้าบ้านเลยอะไรอย่างนี้นะคะ เจอแบบตัวเป็นๆก็เป็นได้ แต่ถ้าแบบอยู่ห่างไกล กรณีที่ห่างกันมากๆอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมาเป็นข้อความก่อน หรืออาจจะโทรมาหา และเขานะคะในสายตาของเขาตอนนี้ คุณเนี่ยคือ number one คุณคือ the best อย่างที่ผู้อ่านบอกว่าเขานึกถึงแต่เรื่องดีๆ <laughs> เขานึกถึงแต่เรื่องดีๆของคุณ สิ่งดีๆของคุณนะคะ อะไรที่ไม่ดีเขาไม่นึกถึงเลยอะเพราะตอนเนี้ย ดูสิภาพไพ่ออกมาทั้งหมดอะมันเป็นแต่เรื่องราวดีๆทั้งนั้นเลย แล้วเขามองเห็นคุณเป็น The Empress อะค่ะ เป็นแบบคนที่สมบูรณ์แบบที่สุด คนที่ดีที่สุด เพียบพร้อมที่สุด ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชาย เขามองว่า คุณนี่คือแบบ ยอดหญิง คุณคือยอดชาย <laughs> อะไรอย่างนี้เลย ไม่มีใครดีเท่ากับคุณ ไม่มีใครน่ารักเท่ากับคุณ ไม่มีใครที่จะสมบูรณ์แบบไปกว่าคุณอีกแล้ว ในชีวิตนี้ไม่เคยเจอใครแบบนี้ อารมณ์นั้น อารมณ์แบบ ฉันขาดเธอไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วเขานะคะ ก็มีความรู้สึกว่าเขาอยากจะทำอะไรดีๆให้กับคุณ อยากจะทำให้คุณมีความสุข อยากจะทำให้คุณรู้สึกดี หรือว่า ถ้าเขาเคยทำให้คุณเจ็บปวด ทำให้คุณเสียใจ ทำให้คุณผิดหวัง เขาอยากจะชดใช้ อยากจะชดเชย อยากจะกลับตัว ทำตัวเป็นคนรักที่ดี ทำตัวดีๆ เพื่อที่จะ ชดใช้ความผิด หรือสิ่งที่เคยทำในอดีต เรื่องที่เคยทำผิดพลาดในอดีตไปอะค่ะ เขาจะเปย์คืนให้หมด เขาจะใช้คืนให้กับคุณนะคะ เขาอยากจะเป็นฝ่ายที่ ทำอะไรดีๆให้กับคุณบ้าง ในความรู้สึกของเขาตอนนี้ ในความคิดของเขานะคะ แล้วก็ เขามองว่าคุณเป็นคนที่ ไม่ว่าคุณจะทำอะไร คุณก็ดูดี คุณก็ ดูเพียบพร้อม ไม่ว่าคุณจะอยู่ในอิริยาบถไหน แล้วคุณเนี่ยเป็นคนที่มีพร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง ทั้งรูปร่างหน้าตาฐานะการงาน อันนี้ที่เขามองนะ ผู้อ่านไม่รู้ว่าคุณเป็นอย่างนั้นจริงไหม แต่ว่า สำหรับเขาอะไม่ว่าคุณจะรวย คุณจะจนอะไรก็แล้วแต่ แต่เขามองว่า คุณมีทุกอย่าง อย่างที่ควรจะมีแล้วอะ แล้วคุณก็ดูดี คุณดูดีมากๆนะคะ แล้วเขาเองเนี่ย ตัวเขารู้สึกว่า เขาอะก็ ไม่ได้ขาดอะไรนะในชีวิต นอกจากขาดคุณคนเดียว <laughs> สิ่งที่ขาดตอนนี้นะคะ และสิ่งที่เขาอยากได้ที่สุดตอนนี้ก็คือคุณที่จะเข้ามาเติมเต็มชีวิตของเขา ให้มันสมบูรณ์แบบ ไม่ใช่ว่าชีวิตของเขา ไม่ดีหรือว่า ไม่มีอะไรหรือขาดตกบกพร่องอะไรมากมายนะ คือ เขาอ่ะก็มีพร้อมทุกอย่างเหมือนกัน มีพร้อมทุกอย่าง มีความสุขดีใช้ชีวิต ของเขาไปวันๆแบบเนี้ย ทุกวันเนี้ย คือเขาก็ไม่ได้มีความเดือดร้อน ไม่ได้มีความทุกข์ร้อน อะไร นอกจาก ไม่มีคุณแค่นั้นเอง แล้วถามว่าเขาอยากมีไหม เนี่ย คุณดูนะ เขารู้สึกว่าเขาเป็น9เหรียญ คือมันก็มีเยอะ 10เหรียญเนี่ย คือเต็ม เขามีตั้ง9แล้ว เขาขาดไปแค่เหรียญเดียวเท่านั้นเอง ก็คือคุณนะคะ และเขาต้องการ คุณ เขาต้องการคุณมาเติมเต็ม ให้มันสมบูรณ์ ให้มันเป็น10เหรียญ แล้วเขาจะรู้สึกว่าชีวิตของเขาเนี่ยสมบูรณ์แบบมากขึ้น มันเป็นความคิดของคนที่แบบว่า ก็รักไง ก็ชอบอ่ะ ก็อยากได้อ่ะ มันก็จะคิดแบบนี้แหละนะคะ ก็คือมีมากขนาดนี้แล้วก็ยังไม่รู้สึกว่าพอ ก็ขาดอีกแค่เหรียญเดียว แต่กลับมีความรู้สึกว่า เฮ้ย ตั้งเหรียญนึงอ่ะ คุณเป็นเหรียญที่สำคัญน่ะ <laughs> พอเวลาเขารัก พอเวลาเขาชอบ เขาก็จะหาเหตุผลนะคะ หาเหตุผลแบบนี้แหละ หาเหตุผลมาเข้าข้างตัวเองให้แบบทำยังไงก็ได้ เพื่อที่จะได้มีคุณ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอ่ะ มีโอกาสนะคะ ที่มันจะเติบโตได้อีก ที่มันจะพัฒนาไปมากกว่านี้ เพราะความรู้สึกของเขาอ่ะมัน พลังงานของเขาตอนนี้ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณตอนนี้มันเป็นพลังงานที่แบบ สูงปรี๊ดอะค่ะ ผู้อ่านรู้สึกว่าเขาน่าจะคิดถึงคุณมากๆอะถ้าสมมุติว่าคุณสองคนห่างกันนะหรือว่าแบบไม่ได้คุยกัน ไม่ค่อยได้เจอกันอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าคู่ไหนที่มีประเด็นมีปัญหากันทะเลาะกันอยู่หรือว่าเลิกลากันไปห่างหายกันไปอะไรอย่างเงี้ย มันน่าจะเป็นอารมณ์ที่คิดถึงมากๆอะค่ะมันก็เลยเกิดเป็นความรู้สึกที่แบบสตรองขนาดนี้อะ มันดูเข้มข้นอะ แล้วขอดูหน่อยว่า แล้วเขา คิดจะทำอะไรยังไงกับคุณต่อไป เขาคิดจะทำยังไงกับคุณต่อไปและความสัมพันธ์ของคุณกับเขา แนวโน้มจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ เขาคิดที่จะ เขาคิดที่จะ กลับมา แสดงว่าพวกเรารู้สึกว่า คุณกับเขาอ่ะ น่าจะห่างห่างหายหายกันไปหรือว่า ไม่ค่อยได้คุยกันหรือว่าอาจจะเป็นคู่ที่มีประเด็นคู่ที่มีปัญหากันหรือคู่ที่เลิกลาหย่าร้างอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วมันมีความเป็นไปได้สูงอะว่าเขาจะกลับเข้ามาเริ่มต้นใหม่เนี่ย clear the past heal the present เขาจะกลับมาทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นดีกว่าเดิม กลับมาทำให้ ความสุขทั้งหมดที่เคยมีกลับคืนมา เพราะตอนที่ไม่มีกันและกันมันไม่มีความสุข นะคะมัน มันทุกข์มากกว่าสุขอะ พอนึกถึงคุณแล้วมันนึกถึงแต่เรื่องราวดีๆอยากอยู่ใกล้อยากอยู่เคียงข้างกันและกันก็เลยแบบ เอาวะจะต้องเอาความสุขเหล่านี้ กลับคืนมาให้ได้ แล้วเขาอ่ะเนี่ยนะคะมันมีโอกาสที่ความสัมพันธ์นี้จะได้ return กลับมาจะได้เริ่มต้นกันใหม่ นะคะเริ่มต้นกันใหม่ โดยที่อดีตอะไรที่มันไม่ดี ก็จะลบเลือนไปซะ ต้องวางอดีตทิ้งไปนะคะเพื่อที่เราจะมาทำปัจจุบันให้ดีขึ้นอย่างที่ผู้อ่านบอกว่าเขามีความคิดว่าอยากจะทำอะไรดีๆให้กับคุณเขาอาจจะอยากชดเชยชดใช้ถ้าเมื่อก่อนเขาเคยไม่ดีเขาอยากจะเปลี่ยนแปลงอะค่ะอยากจะเปลี่ยนแปลงอดีตอยากจะ ให้ลืมเรื่องราวในอดีตไปซะแล้วเรามาเริ่มต้นกันใหม่แล้วเขาจะทำตัวดีๆ ทำตัวดีกับคุณดีกับคุณทุกอย่าง และเขา คิดว่านะคะการกลับมาครั้งเนี้ยถ้ามีโอกาสได้กลับมา คบหากันอีกครั้งหนึ่งอ่ะมันอาจจะต้องใช้เวลาในการเยียวยาในการรักษาจิตใจในการที่จะฟื้นฟูความรู้สึก หรือความรักความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ย ก็คงต้องใช้เวลาหน่อย อาจจะต้อง ใช้เวลาด้วยกันมากๆทำความรู้จักกันมากๆนะคะ ถ้ามีเวลามีโอกาสก็ ลองไปเที่ยวด้วยกันหรือว่าใช้เวลาร่วมกัน แบบ ตัดขาดโลกภายนอกอะค่ะคือไม่ต้องไปสนใจคนอื่นมากนักลองไปใช้เวลาด้วยกันไปเที่ยวไปทะเลก็ได้ไปภูเขาก็ได้ ไปรีสอร์ทหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบ ไปอยู่กับธรรมชาติตัดขาดจากโลกโซเชียลแบบไม่ต้องคิดอะไรมากไม่ต้องกังวลอะไรไม่ต้องไปสนใจคำพูด หรือ สิ่งแวดล้อมหรือคนอื่นๆรอบตัวคุณรอบตัวเขาอะค่ะลองใช้เวลาลองโฟกัสอยู่ที่คุณและเขาดูนะคะเพื่อที่ หนึ่งคือมันจะทำให้คุณกับเขาอะความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะ มันดีขึ้นมีโอกาสที่จะได้แบบพูดคุยเปิดอกเปิดใจมีโอกาสที่จะได้โฟกัสกันและกัน โดยที่ก่อนหน้านี้บางคู่บางคนอ่ะอาจจะมีปัญหา จากคนรอบตัวก็ได้ ถ้าเราตัดคนรอบตัวตัดสิ่งต่างๆสิ่งแวดล้อมต่างๆออก หรือบางคนก็เนี่ยอาจจะมีปัญหาที่เกิดจากสิ่งแวดล้อมเช่นเรื่องการงานเรื่องการเงินอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาเกี่ยวข้องหรือว่าสังคม ที่เขาอยู่สังคมที่คุณอยู่อาจจะมีส่วนที่เข้ามากดดันในความสัมพันธ์นี้ก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย การตัดขาดจากโลกภายนอกบ้าง คือไม่ได้หมายความว่าตัดขาดเลยนะ แต่ว่าอาจจะต้องให้เวลากันและกันนะคะ หาเวลาที่แบบว่า อยู่ด้วยกัน โฟกัสกันและกัน เพื่อที่จะแบบว่า ปรับความเข้าใจ เพื่อที่จะได้เรียนรู้กันแบบจริงๆจังๆสักที เพื่อที่ได้รู้ใจกันว่า เธอคิดอย่างนั้น ฉันคิดอย่างนี้ โดยที่ไม่ต้องไปสนใจคนอื่น สนใจแค่เราสองคนแค่นี้พอ เธอคิดยังไง ฉันคิดยังไง แค่นี้นะคะ และความสัมพันธ์เนี่ยมันมีโอกาสที่จะพัฒนาเติบโตได้ และการกลับมาครั้งนี้นะ ถ้าคุณกับเขากลับมารักกันกลับมาคบกันอีกอย่างเงี้ย มันจะเติบโตไปอย่างรวดเร็วเลยนะ มันจะพุ่งทะยานและทุกอย่างอ่ะมันจะเป็นไปด้วยดี เพราะว่า ความตั้งใจของเขาเนี่ย คือเขาตั้งใจมาทำทุกอย่างให้มันดีขึ้น ตั้งใจที่จะมาทุ่มเท ดูแลหรือว่ามอบความรักทำอะไรดีๆให้กับคุณ มันเป็นความตั้งใจของเขาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวคุณเองฝั่งคุณเอง ถ้าคุณเองก็มีความคิดที่ว่าคุณก็อยากจะมีความสุข คุณก็อยากให้เขามีความสุขเหมือนกัน คุณก็อยากทำอะไรดีๆให้เขาเหมือนกัน เนี่ยความสัมพันธ์อ่ะมันก็จะไปอย่างรวดเร็ว มันก็เติบโตอย่างรวดเร็วเลยนะคะ แล้วถ้าคนที่ไม่มีปัญหาอะไรกันเนี่ย ก็ความสัมพันธ์ก็จะพัฒนาเพิ่มขึ้น รักกันมากขึ้น เขาจะทำทุกอย่าง ทำอะไรดีๆให้กับคุณ อาจจะมีโมเมนต์หวานๆ หรือว่า มีช่วงเวลาดีๆร่วมกันนะคะ บางคนเขาอาจจะคิดวางแผน พาคุณไปเที่ยว พาคุณไปพักผ่อนแบบ กัน2ต่อ2อ่ะ อยู่ด้วยกันใช้เวลาร่วมกันทำกิจกรรมร่วมกัน เป็นการสานสัมพันธ์ เป็นการพัฒนาความสัมพันธ์อะไรอย่างนี้นะคะ ให้ทำให้ความรักมันหวานชื่นมากขึ้น แล้วความรักก็จะเติบโตขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็มีความมั่นคงด้วยนะคะอ่ะ โอเค จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ